ครับราคาสามหมื่นครับ สามหมื่นบาทถ้วนครับพี่น้อง ราคาตอนนี้ เป็นจังไดพ่อ ซื้อง่ายขายคล่องบ่ครับ
ซื้อง่ายอยู่แต่ขายบ่คล่องเลย
<laughs> ซื้อง่ายอยู่แต่ขายบ่คล่อง
เออซื้อง่ายขายบ่คล่อง <laughs> ผู้ใดมาถามกันย่างหนี ขายบ่คล่อง
ซื้อในเก่งแค่
แต่ว่าซื้อน่ะเก่ง
มันเราเรื่องซื้อ
ย่านแต่เขาบ่ให้ เขาว่าเท่านั้นเท่านี้เอ้า ซื้อ แพงก็ซื้อ
ยามอยากซื้อพอตายยามอยากขายพอให้
บ่
ห้าสิบแปดครับแม่สาวน้อยพร้อมสม โอ้งามเนาะพี่เนาะ ออกบาซินเนาะ กับราคาห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ทัดกันไปได้
ไม่ได้ครับ
แม่แม่ทัดกันไปนะ แม่นี่ตั้งไว้ ห้าสิบห้า
ไม่ใช่คือบ่ต่อ
ห้องเท่าไหร่เนาะครับเล่ตัวนี้ครับ สามหมื่นห้า
เป็นว่าง
ห้าพัน
ผู้ให้มัน
งวดได้จักปีแล้วพ่อ
สองหมื่นเจ็ด
จังว่าเด้อง่วง
สองหมื่นเอ็ด
ซื้อมา
สองหมื่นเจ็ดจังหวะ ตั้งแต่งวดแรก
งวดซื้อต่อเพิ่นมาเนาะครับแต่ราคาตั้งไว้สามหมื่นห้าพัน งวดชาโลเล่ครับ
ตัวใหญ่มันไปให้
ราคาตลาดเป็นจังไดเนี่ยพ่อเว้าสู่ฟังแหน่ ช่วงนี้มันขายซื้อง่ายขายคล่องบ่
มันขายยาก ซื้อง่ายขายยากขายยาก
ซื้อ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 ยากขายง่าย
ซื้อยากขายง่าย
ซื้อยากขายก็ยาก
ซื้อก็ยากขายก็ยาก มันอยากฝืดๆแหน่จักหน่อยเนาะ หรือเกี่ยวข้องกับราคาข้าวบ่ดีนำแม่นบ่มีผลบ่
มีเลยล่ะ
<laughs> อยู่เทิงรถห้องไว้เท่าใดนี่ครับ
รถผมร้องแปดสิบห้าสองแปดห้า
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเนาะพ่อเนาะ ไปเบิ่งใกล้ๆครับ ห้องไว้เท่าไหร่พ่อ
ก็ไว้ห้า ห้าสิบหกครับ
ห้าหมื่นหกเนาะ ราคาเท่าไหร่พ่อ
สามสิบหกครับ
ชาโลเล่ตัวนี้สามสิบหก อู้ กำลังเป็นแต่เอาไปคุ้นเนาะครับ <laughs> สามสิบหก ราคาห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้า งวดได้จักปีแล้วครับนี่
ว่าสองปีปลาย
สองปีปลาย สามหมื่นห้าเนาะครับ แม่นี่หาหาสิบห้าคือกัน
นั่น หกแปดครับ
หกหมื่นแปด
ครับ
โอ้สูงใหญ่ดีเนาะพี่เนาะ
ครับ
หกหมื่นแปด ติดบาซิน
ครับ
หูติดออกบาซิน
ตัวนี้หาที่เจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ด
ครับ
โอ้ตัวนี้กัน เนื้อหนานะมาเต็มแล้วเนาะพี่เนาะหนังเนาะ ห้าหมื่นเจ็ดโอ้ยเบิ่งครับ แน่นเลย
ครับ
เกษตรกรวันหยุดสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิงงัวอยู่ตลาดแยกการช่าง อยู่อำเภอกันทรลักษ์ครับตลาดอยู่นี่เพิ่นเปิดมื้อ วันเสาร์ครับ มีทุกวันเสาร์ของแต่ละสัปดาห์ครับ ครับพี่น้องมาจาก อำเภอปราสาทครับ ก่อนฮอดแยกการช่างนะครับ ตลาดเพิ่นสิอยู่ซ้ายมือครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเลาะถามราคาเพิ่นครับ ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของอ้ายมีตัวไหนนะครับ
นี่นะครับแม่นบ่ครับ
แม่นเบิร์ดเนาะ
สิบสิบกว่าตัว
ไอตัวนี้ตั้งไว้เท่าไหร่อ้าย
ห้องหาหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้า
ครับ
ว่ามันย้อนแสงง่ายเดี๋ยวย้ำมาทางผีได้บ่
ได้ได้ครับ
งวดได้จักปีแล้วอ้าย
ทั้งหมดสองปีสามปี
อายุว่างสามปีเนาะ
ครับ
ท้องบ่เนี่ย
ท้องครับ
ท้องอยู่เนาะ
ครับ สี่เดือน
สูงเท่าใดล่ะพี่นี่
ประมาณร้อย ห้าร้อยสี่บ่
ร้อยห้า ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบบวกได้เนาะ
ร้อยสี่สิบเนี่ยครับ
แล้วตัวนี้ล่ะพี่
ห้าหมื่นห้าเลยครับเกินสมซุปเปอร์เอกเลยครับในสามเดือน
ใส่ซูเปอร์เอ็กไว้
ครับ
กับราคาห้าหมื่นห้า
ครับ
บัก ตัวแดงๆแม่สาวทัดไปแล้วพี่
อันนั้นห้าแปดครับ
ห้าสิบแปดเนาะครับ
ไม่เช้าหน่อย ไม่เช้าหน่อยพร้อมสมครับ
ห้าสิบแปดครับแม่สาวหน่อยพร้อมสม โอ้งามเนาะพี่เนาะ
ครับ
ออกบาซินเนาะ
ครับ
กับราคาห้าสิบแปด
ครับ
ห้าสิบแปด ทัดกันไปได้
แม่ไหนครับ
แม่แม่ทัดกันไป
แม่หาหาครับยังเขาไทยเลยครับ
แม่นี่ตั้งไว้
หาหาครับ
ห้าสิบห้า
ยังไว้หาหา
ท้องว่างอยู่แม่นบ่ครับ
ครับ แม่นั่นก็หาหาครับ
ห้า แม่นี่หาห้าสิบห้าคือกัน
ครับ แม่นี่ หกแปดครับ
หกหมื่นแปด
ครับ
โอ้สูงใหญ่ดีเนาะพี่เนาะ
ครับ
หกหมื่นแปด ติดบาซิน
ครับ
หูติดออกบาซิน
ตัวนี้หาที่เจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ด
ครับ
โอ้ตัวนี้กัน เนื้อนะนะมาเต็มแล้วเนาะพี่เนาะหนังเนาะ
ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดโอ้ยเบิ่งครับ แน่นเลย
ครับ
แม่นั่นเหรอพี่
อันนั้นเจ็ดเจ็ดครับ ยังไม่ใช่ก็ได้ อันนี้ห้าเจ็ดครับ
เจ็ดสิบเจ็ดครับแม่นี่ หย่อนแซงครับ โซนนี้เป็นโซนงัวงามครับ เจ็ดสิบเจ็ดตัวนี้แล้วพี่
ตัวไหนครับ
เนี่ย
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้า
ครับ
คัดกลางทางกันอะไร
แม่แจ็คหวานครับ
สามหมื่นแปด แต่ของพี่โซนนี้เนาะ
ครับ คือกันแหละครับมาครับกัน
อ๋อ ทีมงานทีมงาน
ครับ
<laughs> ฝากเบอร์พี่น้องไว้ได้พี่ห้าผู้คนมัก
ศูนย์เก้าสองครับสี่ห้าเก้าครับศูนย์แปดสามหนึ่งครับ
พี่ยังครับ ซื้อเรียนซื้อเรียนซื้อเรียน
ขีดครับ
พี่ทิพย์เนาะ
ครับ
มาจากอำเภอใดพี่
อำเภอวารินครับ
อยู่วารินเนาะ
จังหวัดอุบลครับ
โอ้ วารินแดนงัวงาม
ครับ
<laughs> โอ้มีแต่ใส่ใหญ่เลยเนาะพี่เนาะ
ครับใช่เอาครับ
เดี๋ยว พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ตัวรองในวัตถุตัวเลยครับเริ่ม
เก็บภาพใกล้ๆครับ เมื่อกี้มันอาจจะย้อนแสงอยู่ครับ อู้แดงดีแห้งครับ ของพี่นี่สิเป็นงัวเน้นทั้งบาซินเนาะพี่เนาะ
ครับ
บาซินโครงสร้างใหญ่ครับ
บาสิ่งบามันแน่มันแล้วแต่มันนะครับ
ผสมผสานแล้วจะสิได้ได้มาเนาะพี่เนาะ
ครับ
อุ้ยมีแต่ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้อง งัวจากทางอำเภอวารินครับ เดี๋ยวพาพี่น้องรอเบิ่ง ขนาดของตัวงัวอีกทีหนึ่งครับ มีแต่งัวใส่ใหญ่ครับโซนนี้ โซนงัวงามครับ รถงัวก็กำลังเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้อง กำลังขนเข้ามาเรื่อยๆ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งอีกครับ ตัวนี้แม่ว่าไว้เท่าใดวะครับ
สามแปด
สามสิบแปด
แม่นจ้ะ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าเก้าสาม
เก้าเก้าสาม
หนึ่งเจ็ดสองเก้า
หนึ่งเจ็ดสองเก้า
ค่ะวลินค่ะ
คุณ คุณแม่ยังครับ
แม่น้อยจ้ะ
แม่หน่อยเนาะครับ
จ้ะ
กับเจ้าของงัวตัวนี้ครับ เพิ่นได้อายุจักปีแล้วครับเนี่ย
สมแล้วค่ะ
สมไปแล้วสมโตบ่ครับ
แม่นแม่นจ้ะ
อ๋อ สมโตไว้ โอ้งามครับงามงาม
ค่ะ มันเป็นงัวฝูงอะนะ
ครับ
เจ้าปล่อยไปนำกันมีพ่อพันธุ์
ครับ ขอบคุณคุณแม่หลายครับ เดี๋ยว
จ้า
พาไปย่างเลาะต่อก่อนครับ
จ้า
<laughs> สวัสดีครับคุณน้า ราคาห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้า
ครับ
งวดได้จักปีแล้วครับนี่
ว่าสองปีปลาย
สองปีปลาย สามหมื่นห้าเนาะครับ สูงร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับประมาณ
ประมาณนี้เนาะ ห้องไว้ครับสามหมื่นห้าครับ ได้จักปีแล้วครับงัว
สองปีครับ
อายุสองปีครับ สามหมื่นห้ากำลังพอดีเอาไปเลี้ยงเนาะพอเนาะ
ครับครับแก่เนี่ย
มาแต่อำเภอใดพ่อ
มาแต่อำเภอเดชครับ
อยู่เดชอุดมเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์ให้พี่น้องติดต่อบ่
เอาเบอร์โทรให้เพิ่นศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหก
หนึ่งแปดสองแปด
หนึ่งแปดสองแปด ครับเจ้าของงัวมันครับ
นายฮ้อยเปาะ
ยังไงพ่อเจ้าโลเล่คางกันนี่ของพ่ออยู่บ่
ครับ
ราคาเท่าไหร่พ่อ
สามสิบหกครับ
เจ้าโลเล่ตัวนี้สามสิบหก
ครับ
อู้ กำลังเป็นตาเอาไปคุ้นเนาะครับ
ครับ
สามสิบหก เดี๋ยวจักปีแล้วครับตัวนี้
ปีปลายครับ
ปีน้อยๆเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้อง มักเจ้าโลเล่ก็โทรมาติดต่อสอบถามเบอร์โทรที่ให้ไว้กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ผมเบิ่งตัวนี้แล้วครับกำลังเอาลงมาครับ ห้องไว้เท่าไหร่พ่อ
ก็ไว้ห้าห้าสิบหกครับ
ห้าหมื่นหกเนาะ ผสมไว้แล้วบ่พ่อ สมผสมไว้แล้วบ่
ผมไว้แล้วครับ
อู้ห้าหมื่นหกครับตัวนี้ ห้าหมื่นหก ให้ลูกยักษ์โตแล้วพ่อ
ว่าว่า ว่าหนาววะ
อ๋อยังสาวอยู่เนาะ ตื่นกล้องเพิ่นตื่นกล้อง
ลงไหม
ครับ อยู่เทิงรถห้องไว้เท่าไหร่นี่ครับ
รถผมร้องแปดสิบห้าสองแปดห้า
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเนาะพ่อเนาะ ไปเบิ่งใกล้ๆครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยพ่อฝากเบอร์ไว้นะครับพี่น้องเพิ่นมักนำ
ศูนย์เก้า ห้าศูนย์ แปดหนึ่งแปดสามห้าเจ็ด
พ่อหยังเนาะครับ
อยู่ภูสิงห์ครับ
อยู่ภูสิงห์
ครับผม
ซื้อพ่อหยังครับ
ผู้ใหญ่เก่งครับ
พ่อใหญ่เก่งเนาะอ่ะพี่น้องมักสองตัวนี้ก็โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้
ครับ
โอ้ใหญ่คักเนาะ แม่นั่นแห้งใหญ่แห้ง
ผมว่าขายตามราคาเอามาแหละครับ
<laughs> เอากำไรนิดหน่อยเนาะ
ครับพอได้ค่ารถค่าล่าแล้วครับไม่ได้ว่าขายตามมันในงวดหรอก
ครับ ครับ
พวกซื้อมานะ
ซื้อเพิ่นมากคือกัน
ก็ซื้อมาก็ขายตามซื้อมาแล้วครับ
ครับ มันหมาเด้อพอเด้อ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ ของพ่อตัวไหนเนาะครับ
บ่มีครับของเราครับ
บ่ สวัสดีครับพ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ล่ะแม่ลูกนี่ล่ะ
เท่าไหร่ครับตั้งไว้
ห้องหาเมื่อหาลาตั้ง
ห้าหมื่นห้า
ครับ
แม่ลูกเนาะครับ
มาแม่ลูกแม่ลูก
ห้าหมื่นห้า ลูกตัวเท่าไหร่ของเพื่อนล่ะครับเนี่ย
ลูกตัวแรกครับลูกแรก
ให้ลูกตัวแรกเนาะ ลูกได้จักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
ลูกประมาณ ห้าเดือนล่ะ
ห้าเดือนเนาะ โอ้หนังกำลังมา
อันแท่งดังมันไว้มันเป็นยาก
อืม ว่าจากทางอำเภอใดพ่อ
อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ
อยู่เมืองอำเภอเมืองศรีสะเกษเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์มีอีกบ่พ่อมีอีกบ่ของพ่อของพ่อมีซ้ำนี่บ่
ฮะ นี่เดี๋ยวอีกหนึ่ง
ตัวนี้ตัวหนึง
เออสองหมื่นห้าพันห้า
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเนาะ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
สองหมื่นห้า
ต่อรองได้ครับ
เป็นงัว
ว่าแม่สาวว่าแม่สาว
ยังแม่สาวอยู่เนาะงัวไทยบ้านเนาะพ่อเนาะ
ว่าครับว่าบัดว่า
เลี้ยงง่ายกินง่ายเก่ง <laughs> แต่ว่าตัวนี้คู่คู่นี่โคมนี่
พวกนี้หาหมื่นหาหาหมื่น
ห้าหมื่นห้าเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ราคาห้องซื้อดอกจะคนใหญ่จักบาท
ต่อรองได้ คัดกันไปนะอีกแม่นอีกบ่ครับ
แม่น
เท่าไหร่พ่อ
แม่สาวน้อย
สาวน้อยตัวนั้นเท่าไหร่ครับ
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหมื่นหกพันห้าเนาะครับแม่สาวน้อย โอ้ ฝากเบอร์ให้พี่น้องแน่พ่อหาเพิ่นสนใจ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
หกสามเก้าศูนย์
หกสามเก้าศูนย์ พ่ออย่างน้อครับ
พ่อใหญ่อ้วน
พ่อใหญ่อ้วนเนาะครับ
ครับ
อ่ะ พี่น้องสนใจ
อาจจะพี่น้องสนใจมาต่อรองกันได้
ครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้ครับ กำลังเป็นไส้เริ่มต้น
ถามในเฟซเพิ่นก็ได้เด้อเพิ่นอยู่ตลาด
เหมาะ อ๋อ <laughs> ครับครับ
อันเฟซขายให้ก็สิมีอยู่
<laughs> เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ มันหมาเด้อพ่อเด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องยับไปเบิ่งต่อครับ
ลูกก็ทักมาให้เลยเขาเห็นว่ามันมาให้อยู่ให้บ่ได้มาดูตุ้มใหญ่เขาว่าเขาบ่ได้มาตุ้มใหญ่เขาว่าเขาว่า ลุงบ่สั่งเขาบ่มาเลยเขาเลยว่า
บรรยากาศซื้อขายอยู่ ตลาด อำเภอกันทรลักษ์ครับ ตลาดงัวแยกการช่างอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ กับเสาร์วันเสาร์มื้อนี้ครับ คู่นี้ห้องไว้เท่าใดพ่อ ห้องไว้เท่าใดเนาะครับเนี่ย แม่ลูกบ่ครับ เท่าใดก่อนครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดหมื่นเนาะครับ แม่ลูก แม่ลูกคู่นี้
แม่มันแม่มันเอา มือสาม
ตั้งไว้เจ็ดหมื่นครับ แม่เพิ่นได้จักปีแล้วพ่อ
แม่กำลังได้ลูกแรก
ลูกแรกตัวนี้เนาะ
ลูกแรก
โอ้สิบ่สูงร้อยห้าสิบบวกอยู่บ่
คุณเสียร้อยห้าสิบคุณละ
เบิ่งดิครับพี่น้อง
ร้านซ้าย
ขายเป็นโคมแม่ลูกเจ็ดหมื่น ลูกตัวแรกพร้อมแต่ว่าเป็นราคาเปิดเนาะพ่อเนาะ
ราคาเปิด
ยังคุยกันได้อยู่ งัวจากอำเภอใดพ่อ
อำเภอเมืองศรีเกษเท่านี้ละ
อ๋ออยู่เมืองศรีสะเกษเอง ฝากเบอร์ให้พี่น้อง โทรสอบถามบ่พ่อ
โคโรด
เบอร์หยังพ่อ
ร้านซ้ายเฮ้ยเฮ้ยกล้อง เอาบอกว่าโซ่คนนี้นี่
ฝากฝากเบอร์โทรไว้นะพี่ครับพี่น้องเพิ่นมัก
ศูนย์แปดสี่
ครับผม
อะไรก็จำ
<laughs> เปิดตำราก่อน
จำได้แค่ศูนย์แปดสี่นี่ล่ะ
<laughs> ครับ
รักเบิดเว้ย
ยัง
ราคาเจ็ดหมื่นครับคู่นี้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองแปดเก้า
สองแปดเก้า
หกสองแปดศูนย์
หกสองแปดศูนย์
ครับ
ซื้อยังก็ครับ
ห้อยกล้องครับ
ในหอยกล่องเนาะครับ พี่น้องสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ มีบ่อ้ายของอ้ายอยู่บ่นะ
บ่ครับมีแค่นี้
อ๋อ เอาอ้ายมันมาเด้อ
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากไปเบิ่งอีกครับ
ตัวใหญ่ตัวเดียวเนี่ยเอาไปได้ทั้งคู่ตัวใหญ่แล้ว วัวมันก็เดียวเดียวก็นี่แน่ตัวใหญ่อ่ะ
คุณพ่อตัวใดนะครับ
อ๋อดูงัวน้อย
อ๋อมาดูวัวนะครับ
มาทำไมเนี่ย
<laughs> ถ่ายคลิปครับ อืมผูน้อยครับนี่ พอดีเหมาะไปคุ้นครับ แม่สาวหน่อย พ่อสวัสดีครับ โอ้ยมาเจอกันอีกแล้วพ่อเจอกันอีกแล้วของพ่อได้ตัวไหนมาได้ครับเนี่ย
นี่
ใส่งัวหน่อยเนาะ
ขายหมดเลย
ยัง
บอกราคาสู่พี่น้องฟังเนี่ยพ่อเท่าไหร่นี่แม่สาวหน่อย
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า ปีกว่าบ่พ่อ สองหมื่นห้า โอ้พอดีซื้อเนาะพ่อเนาะ <laughs> ทัดกันไปแล้วพ่อ
น้อยๆ
ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแล้วครับ อันนี้ขนาดก็สิลดลงมาครับใส่น้อย มีสองตัวบ่พ่อ
ขายไปหมดแล้วครับ
นอกนั้นขายไปเบิดแล้ว โอ้แสดงว่ามื้อนี้มาได้อซะ
บ่หมาน
<laughs>
หมานได้ได้ขาย
ครับพอได้ขายอยู่เนาะ ราคาตลาดเป็นจั่งใดเนี่ยพ่อเว้าสู่ฟังแหน่
โอ้ย
ช่วงนี้มันขาย
มันขายยาก
ซื้อง่ายขายคล่องบ่
ซื้อง่ายขายยากขายยาก
ซื้อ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 ยากขายง่าย
ซื้อยากขายง่าย
ซื้อยากขายก็ยาก
ซื้อก็ยากขายก็ยาก มันอยากฝืดๆแหน่จักหน่อยเนาะ จุดเกี่ยวข้องกับราคาข้าวบ่ดีนำแม่นบ่มีผลบ่
มีเลยล่ะ
<laughs> พี่น้องก็ บ่ค่อยซื้อไปเลี้ยงปานใดบ่เพราะว่า ขายข้าวได้บ่หลาย
ซื้อจังไดจังน้อยก็บ่มีเงินซื้อ คนบ่มีซื้อก็คือ พวกซื้อก็ง่อมคือกัน
ซื้อเอาแน่น่ะ ขายถึกๆโลๆเละๆอ่าๆ
ครับพ่อ มันหมานเด้อครับเด้อ เดี๋ยว พาพี่น้องเลาะเบิ่งต่อครับ <laughs> อันนี้งัวโบดครับ คุณแม่ครับ ของคุณแม่มีตัวใดเนี่ยครับ มารอเบิ่งบ่ครับ เดี๋ยวว่ามาขายครับ <laughs> เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเขาไปถาม
คนชื่อ
ราคาเท่าไหร่พ่อ
อันนี้หกหมื่นครับ
แม่ลูกเลยบ่ครับ
แมนสามตัวมันม่านตัวหนึ่ง
แม่ลูกราคาหกหมื่นเนาะครับ หกหมื่น ลูก
ลูกแม่ลูกแม่
ตัวแรกเลยบ่พ่อ
ตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกเนี่ยนี่แม่เพิ่นท้องแม่นบ่นี่
เออท้องเจ็ดเดือนละ
ท้องเจ็ดเดือนโอ้ซื้อโคมนี่บ่กี่เดือนก็ออกได้อีกตัวหนึงเลยตินี่
แมนแมน
กับราคา
หกหมื่น
หกหมื่นเนาะ หกหมื่น งัวจากทางอำเภอใดพ่อ
อำเภอเมืองนี่ล่ะ
อยู่เมืองศรีสะเกษนี่เนาะ
เออ
ราคาหกหมื่นครับ โคมแม่ลูกคู่นี้ พ่อฝากเบอร์ให้พี่น้องโทรสอบถามได้บ่
ศูนย์หกสี่
ครับ
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ คุณพ่อหยังครับ
อ้วนอ้วนอ้วน
พ่ออ้วนเนาะครับ งัวอยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษนี่ครับ
เออ
แต่ว่าคู่นี้ตั้งไว้ราคาหกหมื่น
ก็หกหมื่นหกหมื่นสามหมดแล้วครับ เพื่อเหาะร่องเพื่อต่อ
<laughs> เพื่อต่อน้ำเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นนี่ท้องไว้แล้ว
ท้องเนี่ยเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วใกล้สิออกซื้อโคมนี้ไป บ่เกินปี
เจ็ดเดือนอีกประมาณ
หลังปีใหม่หลังปีใหม่ได้กินน่องงัว
เออแมน
<laughs> หวานๆครับพ่อ เอามาเบิ่งใส่ใหญ่ต่อครับ
ว่าสิขาย
ไอ้ลี่ ผู้เพียงคือบ่ต่อ ไม่ยังคือบ่ต่อ ห้องเท่าใดเนาะครับ เล่ตัวนี้ครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
เป็นว่าง
ห้าพัน
ผู้ให้มัน
งวดได้จักปีแล้วพ่อ
สองหมื่นเจ็ด
ยังว่าเด้อง่วง
สองหมื่นเอ็ด
ซื้อมา
สองหมื่นเจ็ดจังหวะ แต่งวดแล
งวดซื้อต่อเพิ่นมาเนาะครับ แต่ราคาตั้งไว้สามหมื่นห้าพัน วัชโลเล่ครับ
ตัวใหญ่มันไปให้
สามหมื่นห้าพันครับ
มันสิเอา
นี่
คือบ่ ที่นี่ได้พอสาวกูได้
ตัวใหญ่แล้วพ่อของพ่ออยู่บ่ครับ
แมน
ราคาเท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าราคาเปิดเนาะ ให้ลูกจักตัวแล้วพ่อ
โอ้สาม
สองครับ
หรือสองบ่
วางสองตัวเนี่ยเนาะ
เออ
ตอนนี้ท้องว่างอยู่แม่นบ่
ว่า
สองหัวสิบกว่า
สี่หมื่นห้าเนาะพ่อเนาะ
เอาไปเนี่ย
ต้องกำลังได้สามเดือน
<laughs>
เออในท้องก็ได้สามเดือน
เล่ไปหนอ
ของผมครับ
สี่หมื่นห้า
จักบาทหนอ
ห้องสามหมื่นห้า
ข้างกันนี่
เออห่างกันกับแมนห้าหมื่น
แม่นั่นเท่าไหร่พ่อ
ห้าหมื่นสามบ่หรือห้าหมื่น
โทรศัพท์มึงก็บ่มีเงินเนาะห่าน
เออ
วางหาหมื่นสามบ่พ่อตั้งไว้
ผมมีเงิน
ตั้งไว้
หาหมื่นสามข้างกันกับแม่นบ่ครับนะ
แมน
เท่าไหร่พ่อตอนนั้น
ตัวนี้บ่นี่
ครับ
ตัวสีแดงนี่
ครับผม
ตัวนี้สี่หมื่นเท่าไหร่สี่หมื่นห้าเพิ่นว่า
สี่หมื่นห้า ทองพร้อมเนาะพ่อเนาะม่านอยู่
แมนตัว
สี่หมื่นห้าอันนี้
ห้าหมื่นสอง
ไปสิกับ
ห้าหมื่นสองเดี๋ยวให้ไปเบิ่งไกลๆกันครับ
ไปสิมึนซ้ำมัน
ถ่ายรูปแล้วเอาเงินมาจ่ายเลย
ขอบคุณอีหยัง
<laughs>
จู้ขึ้นรถ
วันดับผู้บ่าว
ห้าหมื่นสองครับ
จนสองคนจนสองคน
บ่ให้จู้ ขึ้นรถเองดอก
แล้ว
จ่ายเงินจู้ขึ้นรถ
จักคนมันก็บอกซื้อว่าซื้อ บอกก็บอกคือบอก
เป็นงัวใส่ใหญ่ครับ พ่อฝากเบอร์ฝากเบอร์ไว้ให้พี่น้องโทรสอบถามนะ
มาคือมาคือน้ำนับรวมถึงไม่ได้นับด้วยเป็นสิบคนเลย
หาเพิ่นสนใจ
อยู่ใส่ละ
ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยหาเพิ่นมักงัวพ่อ
จักเหลว
เบอร์โทร
ครับผม
มันสิได้ฮอดอันนี้อยู่บ่มันมันสิได้ขายก่อน
เออว่ะ
บ่อ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่
มันบ่พอสิได้ถาม
ได้ยินข่าวว่า
ครับถ้าพี่น้องมักเดี๋ยวเพิ่นก็
อืม
เข้ามาเบิ่งรอเบิ่งตลาดเนาะพ่อเนาะ
ใส่เบอร์โทรมาดูพี่ บ่มี
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เพราะว่าเพลงยังไงเคยเพิ่มกันเองไหมปัดปวดปากของตัวเอง
โอ้เป็นจังงัวใส่ใหญ่งามๆเนาะพ่อเนาะ
เออ
ราคาตอนนี้ เป็นจั่งใดพ่อ ซื้อง่ายขายคล่องบ่ครับ
ซื้อง่ายอยู่แต่ขายบ่คล่องเลย
ซื้อซื้อ
<laughs> ซื้อง่ายอยู่แต่ขายบ่คล่อง
เออซื้อง่ายขายบ่คล่อง <laughs> ผู้ใดมาถามกันย่างหนี
<laughs>
ขายบ่คล่อง
ซื้อในเก่งแข้ง
แต่ว่าซื้อน่ะเก่ง
มันเราเรื่องซื้อ
ย่านแต่เขาบ่ให้เขาว่าเท่านั้นเท่านี้เอ้า ซื้อ แพงก็ซื้อ
ยามอยากซื้อพอตายยามอยากขายพอให้
บอกว่าสิขายบ่ได้ทั้งผู้นึงบ่รู้โอ้ยเขาขายถือข้อมันบอกมันยังว่าอยู่
อ่า เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ
เออครับ
มันหมาเด้อพ่อเด้อ
เออ
ครับ
แม่นอยู่บ่นี่เขาง่วยบ่
เลขตัวนี้ของพี่บ่ครับ
บ่ของพ่อใหญ่บ่
อ๋อ เออเดี๋ยวย้อนไปถามก่อน พ่อใหญ่เลขตัวนี้เท่าไหร่นี่ แดงๆ
สามหมื่น
สามหมื่นพอดีเลย
เออ
เอามาเบิ่งใกล้ๆครับเลขตัวนี้เจ้าของคนเดิมครับ ครับราคาสามหมื่นครับ สามหมื่นบาทถ้วนครับพี่น้อง กับเลขตัวนี้ครับ พี่น้อง เบิ่งคลิปช่องเกษตรกรวันหยุดแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจช่องเกษตรกรวันหยุดนำแน่เด้อครับสิได้ นำคลิปใหม่ๆมาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ